อ๋อ มา stream แบบนี้เลย หน้าต่างใหม่นะไม่ได้มาดูนาน <coughs> แล้วมันต้องทำยังไงบ้างวะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย DVD อันนี้ Analytics Analytics อันนี้ Steam Key Steam Key Steam Key โอ้ มีแต่ YouTube เต็มเลย YouTube เต็มเลย อ้าว ไลฟ์แล้วเหรอ สวัสดีครับผม อันนี้ไม่ได้กลับมานานเลยเนี่ย สวัสดีครับ ซัมแรนดอม สวัสดีครับผม เดี๋ยวก็กลับมาทำแล้วนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผม ยังไม่ปิดเทอมนะ สวัสดีครับคุณลีโอ สวัสดีครับคุณเฟสนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับมิสเตอร์แชมป์นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณภูอาร์ต สวัสดีครับ จำผมได้ไหมจำได้นะครับ สวัสดีครับคุณสแตมนะครับผม สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับคุณ XD นะครับผมนะ ดีครับคุณแคทเกมนะครับ สวัสดีครับคุณซันนะครับผม มีใครได้ยินไหม มีใครได้ยินบ้าง XD นะครับผมนะ ดีครับ โอ้ ได้ยินชัดแจ๋วเลยนี่หว่า ว่าคุณซันนะครับผม แป๊บนึงนะครับ ไม่เจอกันนาน สวัสดีครับ นูบไง อ๋อ สวัสดีครับคุณนูบนะครับผม ใช่ ดูเสียงพี่ อันนี้เสียงปกตินะ เสียงปกติแล้วนะครับผม สวัสดีครับคุณ DX นะครับผม อะไรวะเนี่ย bitrate Steam ในปัจจุบันคือ 1,000 bitrate แนะนำ เราแนะนำให้คุณใช้ bitrate ขนาด 4,500 เปิด ดี โอเค นะครับผม ผมวันเปลี่ยนรหัสเป็น XD สวัสดีครับ เย่ไปไหนนานครับ เรียนครับผมนะ เรียนนะครับ ผมโรบอก อ๋อ จำได้ สวัสดีครับ ผมเปลี่ยนรหัสแล้ว อ้าว เปลี่ยนแล้วเหรอ ครับผม อันนี้เสียงดีสุดแล้วนะ นะครับผม ตอนนี้ผม <laughs> ตามหา 35 วอ ใครพอมีบ้างนะครับผม 35 วอ เดี๋ยวผมก็กลับมาทำเหมือนเดิมแล้ว อาจจะมี live stream นะครับผมนะ ของ Free Fire นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็กลับ ก็อยากเล่น Free Fire อยู่ดีก็อยากเล่นนะครับผมก็ แล้วก็ Roblox ด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับผมนะ ใครพอมี 35 วอลบ้างก็โอนให้ผมหน่อยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็กลับมาทำแล้วนะครับ พี่อกไก่ไม่ แหมแซวอีกแล้ว จากอภิรัตน์ได้ไหมครับจำได้นะครับ อภิรักษ์นะครับผมนะ อันนี้อาจจะใช้เสียงแบบน้อยลงนะครับผมนะ ตอนนั้นใช้เสียงแบบโอ้โหหนักมากนะครับ เสียงแบบไม่เหมือนปกตินะครับผมนะ อันนี้เสียงปกติสุดแล้วนะครับ ผมมี 5 วอ <laughs> 5 วอก็ได้นะครับผมนะ ไงก็ขอบคุณมากนะครับ เพราะว่าผมอยากจะเอาไปจ่ายอย่างอื่นนะครับผมนะ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็จะกลับมาทำอีกนะครับ อาจจะเป็นแบบการปิดเทอมที่แบบยาวนะครับ ประมาณวันที่ 16 จนถึงวันที่ 1 เลยนะ อาจจะได้ทำนานนะครับ นานมากนะครับผม คือแบบราวๆแบบไม่ต่ำประมาณ 10 ชั่วโมง คือบางคนก็แบบเหมือนรอผมตลอดนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผมนะ ก็ไม่ทิ้งทุกคนไปไหนนะ แต่มันก็เป็นแบบนี้คำเดิมซ้ำๆนะครับผมนะ แต่มันก็ไม่มีเวลาจริงๆนะครับ ด้วยความที่คุณครูนั้นก็เอาแต่สั่งสั่งสั่งนะครับ ก็การบ้านนะ <laughs> การบ้านใครหลีกเลี่ยงได้นะครับผม บางคนเนี่ยอาจจะถามว่าพี่เป็นสลิมหรือเปล่าไม่นะครับ ไม่สามเหลี่ยมสามเอ้ยสามสามนิ้วนะครับผมนะ Free Fire ผมแบกเองพี่ <laughs> โอ้โหใช่นะครับ พี่เล่น One Punch Man Stronger ไหมครับ ไม่ครับ ไม่ไม่ยังไม่เคยเล่นเลยเดี๋ยวเล่นนะครับ รอจนรากงอกแล้ว <laughs> อ๋อ ครับผมนะ ขอบคุณมากสวัสดีครับ ไอหาคนดีสวัสดีครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ อายุ 15 แล้วนะครับผมแล้วก็จะ 16 แล้วนะ พี่ลองเล่นอมองไม่มีเลยแล้วผมไม่มีตังค์นะครับ เล่นในโทรศัพท์เนาะคือแบบจะมาตอนนี้ก็อยากจะมาแบบทักทายทุกคนเนาะก็มาหา 35 บาทนะครับ ใครมี 35 วอหรือว่าช่วยๆกันโอนได้นะครับ ไงก็ขอบคุณมากนะครับผมนะทำไม donate ไม่ขึ้นนะผมโอนให้แล้ว จริงๆด้วยสินะ
Way that I look should be breaking the law. If I don't got it, I take what I want. My circle small like a round of applause.
ลิขสิทธิ์แน่นอนเลย <laughs> นะ ก็เป็นคนที่ชอบอะไรพวกนี้นะ เย่พี่กลับมาแล้วสวัสดีครับคุณแคท เดี๋ยวผมก็จะใช้เสียงประมาณนี้แหละนะครับผม อาจจะไม่ได้เลิศหรูเลยมากนะครับผม แต่ว่ามันเริ่มโตแล้วไง มันเสียงมันก็กลายเป็นแบบนี้แล้วให้ทำยังไงนะครับผมนะ มันก็เหมือนเดิมนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ เดี๋ยวก็กลับมาแล้วนะครับ ทุกคนขอบคุณมากนะครับที่อยู่กับผมมาตลอดเนาะ ก็ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดเลยนะครับผมเนาะ แต่ก็อยากให้ทุกคนรู้เนาะว่าไม่มีเวลาจริงๆนะครับผม คือตลอดที่ผ่านมาแล้วก็หาเวลามาให้ทุกคนนะครับ แต่ว่ามันไม่มีเวลาจริงๆนะครับผมอาจจะใช้เวลาทั้งหมดนี้อาจจะเอาไปทำการบ้านนะครับผมนะ แล้วก็เอาไปเวลาไปเล่นนะครับผม ก็ขอโทษจริงๆนะครับผมนะ โอเค คิดถึงมากเลย ขอบคุณมากนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็เหมือนผมก็อยากจะกลับไปหาทุกคนเนาะ แต่ว่ามันไม่มีเวลาจริงๆ ทุกครั้งที่ผม ที่อยากจะกลับไปมันก็มีแบบว่าเราเหมือนขี้เกียจนะ ครับผม เหมือนเราขี้เกียจนะฮะ ทุกคนก็เข้าใจผมด้วย แต่ว่าเดี๋ยวกลับไปแล้วนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะใช้เสียงเบาลงนะครับผมนะ แล้วก็อาจจะอ่านคอมเมนต์ใครผ่านไปก็ขอโทษด้วยนะครับ ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก่อนเนี่ยคือแบบต้องอ่านเร็วๆนะครับ ตอนนั้นมันเจ็บคอมากเลยนะครับผม มันก็เหมือนฝืนตัวเองเนาะ ไงก็ขอโทษจริงๆนะครับผม 2 3 ได้ไหม ว่าไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้เด้อ T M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  Y นี่อะไรเนี่ย Y ไม่ใช่
Sign of applause. You know I mean everything that I said. When you see me coming, get out of the way. I can slay, I can slay. Back and I'm better and ready to slay.
M76 ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ
Ooh, I love.
I love แป๊บนึงนะครับ ขอเวลาแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมอ่านทุกคนนะครับ ขอเวลาแป๊บนึงนะ เวลาอยากอ่านใครก็มันจะอ่านขึ้นมาเองนะครับ นี่ไง TM Stream แป๊บนึงนะครับ กำลังแก้ไข โดเนทอยู่ แป๊บนึงนะ ฉันมีแครอทนะ อ๋อใช่ตอนนั้นผมก็แบบ สอบธรรมะนะครับผมนะพระอาจารย์สอนธรรมะนะครับพอเปิดมาปุ๊บก็ทุกคนก็จะเจอนะครับผมเนาะมนุษย์แครอท <laughs> มนุษย์แครอท นะครับผมก็คือแบบ <laughs> พระอาจารย์งงมากเลยว่าใครมันทำอะไรกันเนี่ยใครทำอะไร JR Telephone หรอ นี่ logout ก่อนไหม logout ก่อน โอ้ยต้องทำยังไงเนี่ยมันถึงจะ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่ารหัส password เราเป็นยังไงลืมอีกแล้ว ลืมตลอดเลยนนท์ เข้าสู่ระบบ เอ้า จะแก้รหัสผ่านซะหน่อย แก้รหัสผ่านนะฉันมีแครอทนะ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมอ่านทุกคนนะขอเวลาแป๊บทุกคนก็กลับมาผมคิดถึงนะครับขอบคุณมากนะครับผม เฮ้ยทำไมมันไม่เจอเนี่ย2 3 4เป็น ชิปุ๊บ แล้วมาข้างล่างทำไมมันถึงเป็นแบบนี้9 0โอพี่ ว้ายรหัสผ่านไม่ถูกต้อง ทำไมไม่ถูกอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วความปวด รหัส เดิมอะไรวะลืม <laughs> ลืมอีกแล้ว อ่านก่อนนะเอาไป10 บาทนะครับขอบคุณมากครับคุณศิลวีขอบคุณมากครับผมม.3 งานเยอะพอจะไปต่อม.4 คิดถึงพี่มากขอบคุณมากสวัสดีครับบูมเมอร์นะครับพี่ชื่ออะไรนะนนท์นะครับ พี่เล่นบัดดี้ไฟไหมเล่นนะครับผมนะก็เก็บไว้ตลอดนะแต่ไม่ขายให้ใครนะครับผมมัน limited มาก กล่องดำอ๋อพี่ชื่ออะไรครับนนท์ครับน้ำแหละนนท์ดีจำได้เขาชื่อพี่เกเอ้ยไม่ใช่แล้วมันจำได้ป่ะจำได้นะครับสวัสดีครับผม จำได้นะ แต่อาจจะไอ้นี่นิดนึง อาจจะแบบตอบแบบ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ นะผมนะขอเวลาแป๊บนะครับ เฮ้ยรหัสผ่านมันคืออะไรเนี่ยเราลืมแล้ว เอ้าตายแล้วลืมรหัสของเราได้ไงเนี่ย แล้วเราจะขึ้นโดเนทให้เขาได้ยังไง ไม่ได้นะเนี่ย เดี๋ยวนะ สี่ แบบนี้เหรอ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วว่า เฮ้ย หืม ทำไมไม่ได้อะ แย่จังเลยทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ จำเบอร์วอลไม่ได้ซะแล้ว แป๊บนึงนะครับผม พี่เล่นเด็กอะไร ไม่รู้ครับ ว้าวลืมรหัสผ่านต้องการรีเซ็ตรหัสผ่านไหม <laughs> โอ้ใจเย็นนะครับผม หรือ ไม่ใช่ แป๊บนึงนะครับพี่นนท์ผมไปก่อนนะฝันดีนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ เฮ้ยท่านแครอท ความปลอดภัย โอเคครับอ่านต่อนะ ผมยังนั่ง เล่นนอกบ้านอยู่เลยทุกคนไปลอยกระทงก็ขอให้ทุกคนสมหวังนะครับผมนะ <laughs> ไปทำอะไรตรงนั้นนะครับผม ไปทำอะไรตรงนั้น <laughs> โอ้ขอบคุณมากนะครับคุณแฮกเกอร์อยู่กับเราไปนานๆนะขอบคุณมากครับ โอเคนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมนะอยู่กับผมไปนานๆนะเดี๋ยวผมก็จะกลับมาแล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่า ทุกคนจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ผมสัญญานะว่า จะ ดูแลทุกคนเนาะผมก็อยากจะแบบกลับไปอะเนาะแต่มันก็ไม่ได้จริงๆนะผมนะเนื่องจากว่าการบ้านก็เยอะ อะไรพวกนี้ก็เยอะไปหมดนะครับผมนะผมก็ไม่มีเวลาด้วย จะไปยาก อะไรล่ะสมัครใหม่ซะเลยสิ <laughs> ใจเย็นนะ นะครับผม แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย กดผิดแล้ว ตราบใดที่เราลืมเราก็จะมีภารกิจใหม่นะครับผมนะ เฮ้ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ เดี๋ยวเย่พี่นนท์สวัสดีครับผมนะสวัสดีครับพี่หายไปไหนมานานอ๋อมีการบ้านขัดขวางอยู่ <laughs> นะครับผมนะการบ้านเยอะนะครับผมนะทั้งประวัติศาสตร์ทั้งอะไรพวกนี้นะครับผมผมก็ พยายามทำสุดความสามารถและแต่มันบางทีเนี่ยเขาจะมาตอนที่ช่วงแบบใกล้สอบจริงๆนะครับผมเวลาใกล้สอบเนี่ยเขาจะสั่งการบ้านเยอะนู่นนี่นั่นบางทีเป็นกลุ่มบางทีก็แบบ ทำปุ๊บบางทีก็แบบไปดูหน้ากระดานปุ๊บอันนี้คนที่ยังไม่ส่งนะพอไปดูปุ๊บมันก็ไม่มีนะผมนะผมก็แบบโดนยังไงนะผมก็โดนแบบ โดนติ๊กนะโดนไม่มีติ๊กเลยนะครับผมไม่มีติ๊กถูกอะไรเลยผมก็งงว่าผมส่งไปนานแล้วนะทำไมเขายังไม่ติ๊กสักทีเห็นมีลายเซ็นทั้งหมดแต่ก็ยังไม่ติ๊กผมก็งงเหมือนกันอีกทั้งยังมีงาน กลุ่มแล้วก็มีงานอะไรพวกนี้เพื่อนมันก็ขี้เกียจจังเลยบางทีก็เล่นเปซบางทีก็เล่นบอลอะไรพวกนี้บางทีก็ แบบ อะไรก็ไม่รู้ นะครับผม แต่บางทีเขาก็ทำนะครับผมนะทำนะเพื่อนผมก็ทำแต่ทำน้อยนะผมก็ต้องมารับภาระเอง <laughs> รับภาระเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ช่วงนี้ก็ผมก็ใกล้สอบแล้วนะครับยังไม่อ่านหนังสือเลย <laughs> อันนี้ตอบความจริงเลย นะครับผม so epic นะคิดถึงขอบคุณมากนะครับคิดถึงเหมือนกันนะ โอเคคุณต้องการรีลาดไปเลยผมเล่น deck Dragon Knight อ๋อผมเล่น deck คาตานะโวนะครับผมนะเอ้พี่ชายสวัสดีครับน้องแซงนะครับผมสวัสดีครับนะจำได้นะครับผม อาทิตย์หน้าผมสอบแล้ว <laughs> ครับผมถ้าหากคุณกำลังหารหัสผ่านอยู่ <laughs> ไม่ต้องกลัวไป <laughs> 4479692 เบอร์มือถือเรานั่นเอง นะครับผมนะ ลืมรหัสผ่าน เลขบัตรประชาชนเลขบัตร เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะครับผมนะไปเอาแป๊บบัตรประชาชนแป๊บนึง มาแล้วครับผม โอเค ก็ถามข้อสุดท้ายจะรีรหัสผ่านไหม <laughs> รีอยู่ครับรีอยู่รีอยู่ขอเวลาแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมให้ทุกคนขึ้นรหัสให้นะ เอ้ยเดี๋ยวผมไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนขึ้น wallet ให้นะครับผม เดี๋ยวก็กลับมาแล้วนะครับผมนะ ผมก็จะพูดแบบนี้ตลอดนะฮะ <sighs> มันเหนื่อยนะครับ ตอนนั้นเหนื่อยมากนะครับผม ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยนะครับ ก็เลยหายไปช่วงระยะหนึ่ง reset เสียงผมนะครับผมนะ อันนี้เสียงแบบสุดแบบธรรมดาสุดแล้วนะครับผมนะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับผมนะ เปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อย ขอบคุณมากครับคุณ Wallet นะครับผมจะที่จะให้พวกเขาสามารถในการอะไรนะ ให้เขาขึ้นได้นะครับผม password ก็นี่ประมาณนี้ โอเค start เลย start สิ อ๋อ overlay หาย <laughs> overlay หายก็ว่าอยู่นะ overlay overlay จ้า กดสิ ไม่กด เฮ้ย ทำไมไม่กดนะ มันเกิดอะไรขึ้น อย่าบอกว่ามันยังไม่พอใจ wallet email อีเมลก็นี่ไม่ใช่หรอท่านอาจารย์ เอ้า 2 3 4 T R ไม่นะสามฉันอยากจะถามเธอว่าหนาวนี้เธอกอดใคร หนาวไหมมากอดกัน ฉัน
โอ้โหลูก ไม่มีใครจะมานอนเหรอ
แป๊บนึงหนูขอเวลาแป๊บครับ
ทำไมยุงมันเข้ามาในบ้านเยอะจังเลยในห้องน้ำแม่ฆ่าตั้งหลายตัว
ไม่รู้ครับแม่ ลืมปิดประตูหรือเปล่า คุยกับคนดูแป๊บนึงครับแม่ คนดูที่สำคัญน่ารักที่สุด Start อย่าบอกนะว่ามันกำลังอัปเดต 7.10 ฮะ อย่าบอกว่าต้องดาวน์โหลด 7.10 <laughs> โอ้ย จะบ้าตาย 7.10 นะ 7.10 7.10 ทับเลยแล้วกัน ทับเลย continue try again ประมาณนี้น่าจะได้นะ ไม่ได้นี่ก็ไม่รู้แล้ว <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนะนะครับผม ว้ายมีคนมาตอบเต็มเลย เดี๋ยวผมถาม เดี๋ยวผมคุยให้ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผม เดี๋ยวผมจะคุยกับทุกคนนะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ทำไมมันถึงไม่ได้เนี่ย โชติวัฒน์ @gmail.com password แน่ ยังไม่ได้อีก มันดื้อเว้ย มันดื้อนะ
Sorry not sorry for being the best. 언제든지 내가 좀 mad. Look at the gold all on my chest. Look at the gold, call it a flex.
ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมตอบทุกคนนะ ตอนนี้ผมยังงงกับไอโดเนทอยู่เลย <laughs> ทำยังไงเนี่ย นี่ไง ติวัฒน์ 34 ที ครับ รู้แล้ว รู้แล้วแป๊บนึงสิ แน่ ยังพูดซ้ำอีก พูดซ้ำอีกไม่ไหวนะ เอ้ามันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรอีก เฮ้ย 3 4 ที ทำไมไม่ได้อ่ะ วัดทำไมไม่ได้ วายเป็นอะไรอีกแล้ว เบื่อนะครับผมนะเบื่อจริงๆนะครับ เพื่อนน้องดีกว่าเพื่อนพี่ละกันเกือบทำให้โลกโดนจับเสพยาอ๋อ ผมเป็นเด็กพิเศษอ๋อครับผมจำผมได้ไหมจำได้นะครับพวกเราจะทำตอนสุดท้ายโอ้ไม่นะครับใช่การบ้านใช่ครับผมนะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแฮกเกอร์นูบนะครับผมนะ เพื่อนน้องดีกว่าเพื่อนละกันคิดถึงพี่มากเลยคิดถึงเหมือนกันนะครับผมขอบคุณมากนะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พี่วันนี้สุดพี่ละลายใช่ครับเดี๋ยวผมก็กลับมาแล้วนะครับผมนะตอนนี้ยังเป็นแบบ ธรรมดาอยู่นะครับผม เดี๋ยวก็กลับมาแล้วนะครับขอเวลาแป๊บนึง หืม อย่าบอกว่ามันเป็นไอ้นี่ ขอเวลาแป๊บนึงนะ สภาพผมจะไปแล้วครับโอเคฮะอะไรเงี้ยสวัสดีครับคุณเอกอมองอัดนะครับถ้าแม่ผมถามแบบนี้จะตอบไปเลยว่าบอฮู้คนที่สำคัญที่น่ารักสุด <laughs> เสียงเบาพี่เสียงเบาอยู่แล้วนะครับผมนะ นี่ปะ ไม่ใช่ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ Welcome to Steam Email Wallet Email Wallet ก็ถูกนี่หว่า <laughs> คงทำให้ใครขึ้นไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปแก้แล้วกันนะครับผมนะไงก็ขอโทษด้วยนะครับตอนนี้ก็ขออีกประมาณ20บาทนะครับผมนะอีก21บาทนะครับผมก็ <laughs> ขอบคุณมากแล้วนะครับ21บาทนะครับใครมาใคร ไอ้นี่มานะครับเดี๋ยวผมก็อ่านให้นะครับผมนะไงก็ขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวผมก็กลับมาแล้วนะครับ พี่เป็นช่องคอมเหรอบ้านผมจอไฟฟ้าส่อง ลา stream พรุ่งนี้สวัสดีนะคะจีโน่เองสวัสดีครับวันนี้เตรียมทำไมเวลาทุกคนเวลา stream แบบจะหมดหรือจะนอนใช่ครับ stream เด็กประมาณโอ้950บาทอยู่ดีก็เงียบใช่นะผม เฮ้ยมันหายไปไหนนี่ อ๋ออยู่นี่ เอา ใครโทรมา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโทรมานะครับผม เนี่ยนะครับใครก็ได้นะครับผมนะโอน wallet ได้หน่อยนะ please นะครับผมนะโอเคขอบคุณมากนะครับผมนะ093อะไรสักอย่างนะครับ094ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมนะ โอเคโอเคไปแล้วผมลืมผมชื่อจิรากรสวัสดีครับจิรากรนะครับใครมี21บาทผมขอหน่อยนะครับผมนะไงก็ขอบคุณมากนะครับผม <laughs> อยากได้จริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมต้องไปช่วยพ่อแม่ด้วยนะครับไงก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมก็กลับมาทำเหมือนเดิม นะครับผมนะ21บาทใครพอมีบ้างนะครับ ผมนะช่วยผมหน่อย นะครับ โอ้ขอบคุณมากนะครับ093นะครับ093 079 6476นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับไงก็ ขอบคุณมากนะครับทุกคนนะครับผมนะเดี๋ยวแป๊บนึงอีก1บาทอีก1บาทนะครับโอเคนะอีก1บาท อีก1บาทนะจ๊ะใครมี1บาทบ้างสวัสดีครับคุณศิลาสนะครับผม ต้องเบาๆนิดนึงเดี๋ยวแม่ได้ยิน เดี๋ยวแม่ได้ยิน ผมโอนให้ 10,000 บาทนะ ไม่เอานะครับผมนะ35บาทก็พอแล้ว นะครับผมคิดถึงทุกคนมากนะครับก็ มันจะให้พูดยังไงนะครับผมคิดถึงทุกคนจริงๆเนาะแต่ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วไง เดี๋ยวผมจะกลับมาทำแน่นอนนะครับผมนะ พอกลับมาทำปุ๊บโอ้ รักทุกคนแน่นอนนะครับ ไงก็ขอบคุณมากจริงๆสำหรับทุกคน12คนณที่นี้ที่ยังไม่ทิ้งผมไปไหนทั้งคุณมินคุณมินคุณเซราสคุณบูมเมอร์นะครับผมขอกระจัดพวกสอบกับ การบ้านก่อน เสร็จปุ๊บผมกลับมาแน่นะครับผมกลับมาทำแน่นอน นะครับผมนะก็ มีทั้ง Roblox มีทั้ง Free Fire ใครที่อยากจะเข้าก็เข้ามาได้นะครับพาลงพวก CC อะไรพวกนี้นะครับอาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับผมนะอาจจะไก่กว่าพวก RUOK อีกนะครับแต่ขอบคุณมากนะครับผม คือคิดถึงทุกคนเนาะคุณจีโน่คุณอิคิวคุณภูอาร์ต อะไรพวกนี้ผมคิดถึงทุกคนนะครับผมนะอาจจะแบบมานานทีนะครับผมเนาะโอนไปขอบคุณมากนะครับคุณแชมป์ขอบคุณมากนะครับปีไฟนี้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวก็อาจจะมี Home Sweet Home อีกนะครับแต่และอาจจะมีเกมอื่นเรื่อยๆนะครับผมนะขอบคุณมากนะครับทุกคนผมก็เหมือนเดิมนะฮะผมนะเป็นคนเหมือนเดิม นะครับผมนะรับปากทุกคนแน่นอนนะครับไงก็ ขอบคุณมากนะครับ